เดี๋ยวเราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าของจริงกับของเกมนะครับ ว่ามันจะเหมือนกัน มากน้อยแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราช่อง Kopper เหมือนเดิมเลยครับผมก็วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาดูนะครับว่า ของเกมกับของจริงจะเหมือนกันไหมครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะ เอาคีย์บอร์ดลงนะครับ เอามาต่อ หัวนี้ก็ได้ประมาณตอนนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันก็ใกล้เคียงกันมากนะครับขออภัยคนที่ รับประทานอาหารด้วยนะครับ ผม ก็เป็นปุ๋ยการเกษตรสายนาอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็กำลัง เอาขี้วัวลงนะครับ ผม ในเกมก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้อง เราเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาขี้วัวมาลงก่อนจะ ไถแต่บ้านผมเรียก ว่าไถหุดนะครับ ไถแบบเอาพวก ตอฟางอะไรออกพวกนี้นะครับ ผมก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าของจริงกับของเกมนะครับ ว่ามันจะเหมือนกัน มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่เพิ่งเอามาใส่เป็นไร่แรกนะครับ ผมน่าจะใส่แค่นี้แหละ เพราะว่าไร่ต่อไปนี่ก็ มันลงยากนะครับ ก็ กำลังจะขยับรถนะครับ ผมเพราะว่าเรา จะใส่เป็นกองเป็นกอง แบบนี้นะครับ รถนี่ก็เป็นรถ อีแตนนะครับรถแต๊กๆนะครับ ก็ถ้ามีรถกระบะกูคงเอามาแล้วครับ <laughs> นะครับผมนี่แหละครับคลาสสิกสุดแล้วครับผมรถคันนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นในเกมนี่ก็จะเอารถแทรกเตอร์พ่วงกับรถตัวที่ใส่ถัง ขี้วัวนะครับ มันก็ ขี่มาขี่มาปุ๊บก็กระจายขี้วัวได้เลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เรา อาศัยว่าเดินหน้าเอาแบบ กองกันไว้ แล้วก็ค่อยมาเขี่ยทีหลัง ผมก็เป็นคนขับนะครับ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวผมก็จะขับให้ดูสัก นิดสักหน่อยนะครับ ผมก็ต้องเอาลงเป็นกองเป็นกอง แล้วก็วันหลังก็จะค่อยเอา จอบมาใหญ่ๆตรงนี้เทมาก็ยังไม่หมดนะครับผมเพราะว่าเอาระยะห่างประมาณนี้ก็โอเคนะครับผมระยะห่างประมาณนี้ เวลาเอามา อีก หนึ่งเที่ยวก็ขยายออกได้พอดีนะครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าดูมุมสูงก็ประมาณนี้นะครับ ก็เทคนิคการขับรถของจริงกับของในเกมก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ เพราะว่าในเกมนี้สามารถ เดินหน้าถอยหลังได้ไม่ต้องใส่เกียร์อะไรเลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ เป็นรถคลาสสิกนะครับ ใส่เกียร์ตรงนี้ นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขับให้ดูสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เอาลงเสร็จแล้วครับหนึ่งกองอีกหนึ่งกองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขับรถเดินไปข้างหน้า นะครับผม ขับรถมือเดียวก็ลำบากนิดนึงนะครับมือหนึ่งถือกล้อง ขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับว่าน่าจะหมดอยู่ครับตรงไปนี้น่าจะหมดอยู่ผมคิดว่านะ ก็ หลังจากที่เราเอาลงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ เดินหน้าต่อไปแบบเอาลงแถวต่อไปเลยนะครับผม เดินหน้าเต็มกำลังครับ โอเคนะครับถ้าถามว่าสำหรับผมแล้วว่ามันเหมือนในเกมไหมก็โอเคนะเหมือนนะ เพราะว่าในเกมก็เป็นแบบ สมมติเราเกี่ยวอะไรเสร็จแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวหรือว่าทำอะไรเสร็จแล้วนะครับบางที เราไม่ได้หว่านปุ๋ยแบบนี้นะครับก่อนเราจะหว่านเมล็ดเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยแบบนี้นะครับ ในเกมนะครับผม มันอาจจะแบบมันก็เอามาจากเรื่องของจริงนั่นแหละครับในเกมแต่ว่าจะแบบว่ากี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันที่จริง เราต้องใส่ปุ๋ยแบบนี้นะครับในเกมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าบางครั้งเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยแบบนี้นะครับผมใส่ปุ๋ยขี้วัวอะไรแบบนี้นะครับก่อน หว่านเมล็ดก่อนไถนะครับผมมันก็ไม่เกิดนะครับผมที่ผมสอนไว้คลิปก่อนๆนะครับก็ ถ้าถามว่า เหมือนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมโอ้โหประมาณ 80% เลยนะครับผมก็ส่วนตัวผมนะเพราะว่าในเกมนี้ก็แบบ เราจะหว่านเมล็ดก่อนก็ได้เราจะใส่ปุ๋ยก่อนก็ได้หรือว่าจะไถก่อน แล้วก็มาหว่านปุ๋ย แบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าในชีวิตจริงเรานี่ ต้องมาใส่ก่อนนะครับผมใส่ก่อนแบบนี้แล้วก็ค่อยไถเอาพวกตอฟางพวกนี้ออกนะครับส่วนตัวผมให้ สัก 80% นะครับผมเหมือนนะก็เหมือนโอเคอยู่นะครับผมก่อนเราจะไถนะครับผมต้องเอาจอบนะครับมายายฝุ่นที่วัวพวกนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยกันนะครับผมผมพูดอะไรผิดไปก็ ขออภัย กับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ